คุณผู้ชมคะเรื่องตึกสตงที่มันถล่มลงมาเนี่ยเมื่อวานข่าวใหญ่ก็คือเรื่องของวิศวกรคุมการก่อสร้างที่ถูกปลอมลายเซ็นในเอกสารแบบแปลนเพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ใกล้แล้วใช่ไหมคะใกล้จะได้ตัวคนผิดที่ทำตึกสตงถล่มมาลงโทษแล้วใช่ไหมติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณขวัญและคุณกิ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมใกล้เข้ามาจริงๆแล้วครับ ใกล้คุกเข้ามาทุกทีแล้ว เพราะว่าเป็นประเด็นใหญ่ตั้งแต่เมื่อวาน ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ ท่านดูหัวข่าวนี้สิครับ แล้วจะนึกออกว่าอะไรบ้างที่ทำให้ตึกสตงถล่ม หัวข่าวใหญ่ข่าวที่หนึ่ง พบปล่องลิฟต์ ต้นเหตุทำถล่ม ข่าวที่สองถัดมา ชี้ตึกสตงขอแก้แบบ ลดความหนา ลง5 เซนติเมตร จาก30เป็น25เซนติเมตรนี่คือปล่องลิฟต์ ลดความหนาลง อาจจะกระทบการรับน้ำหนักของโครงสร้างได้ ตกใจกันไหมครับเนี่ย ว่าเรื่องแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานผม ขีดเส้นใต้ว่าการแก้แบบเป็นเรื่องใหญ่ มันจะแก้แบบได้ก็ต่อเมื่อมีคณะกรรมการในส่วนของสตง ต้องเห็นชอบ เห็นชอบปากเปล่าเฉยๆไม่ได้ เห็นชอบแล้วต้องลงชื่อรับรองว่าเห็นชอบ นี่ชุดที่หนึ่ง ต่อมา วิศวกรที่คุมก่อสร้าง ก็ต้องเห็นชอบด้วยนะกับการแก้แบบเนี่ย แล้วต้องลงชื่อรับรองไว้ด้วย คำถามที่ตามมาทันทีคือ กรรมการในส่วนของสตง รู้เรื่องการแก้แบบไหมครับ ได้ลงนามรับรองไหมครับ วิศวกรที่คุมงานรู้เรื่องนี้ไหมครับ ได้ลงนามรับรองไหมครับ ถ้าเกี่ยวข้องก็เตรียมติดคุก เอาส่วนของวิศวกรก่อน เมื่อวานที่ผมขีดเส้นใต้ไปว่า งามไส้ปลอมลายเซ็นวิศวกร แก้แบบตึกสตง ที่เป็นข่าวเพราะวิศวกรคนหนึ่ง ชื่อสมเกียรติชูแสงสุข เขาเป็นวิศวกรระดับวุฒิ คนที่ท่านเห็นในจอเนี่ย นี่เขากำลังเดินทางเอาหลักฐานที่ว่าเขาถูกปลอมลายเซ็น ว่าเป็นผู้จัดการโครงการอาคารสตง.ไปมอบให้ตำรวจ เขายืนยันว่า แต่ก่อนเนี่ยมีคนของบริษัทร่วมค้า เคยมาติดต่อ ให้เขารับงานคุมงาน แต่ว่า ติดต่อแล้วก็หายไป ตนเองก็ ไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ไปเซ็นชื่ออะไรตรงไหนทั้งนั้น เพิ่งมารู้ ว่าถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง ก็ตอนตึกถล่ม ไม่ได้รู้เรื่องกับการแก้แบบ ไม่ได้รู้เรื่องกับความลดความหนาของปล่องลิฟต์ อย่างที่เป็นข่าว โอ้โห การปลอมชื่ออ้างว่าเป็นผู้จัดการโครงการเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ลองฟังคุณสมเกียรติเปิดใจสิ คุณสมเกียรติบอกผมเนี่ยจบวิศวะสองสาขานะ คือสาขาวิศวะโยธาและสาขาวิศวะสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งประเทศไทยมีไม่เกิน200คน ส่วนที่เอาไปแอบอ้างคือสาขาวิศวะโยธา สาขานี้เนี่ย ค่าจ้างรายเดือนถ้ารับราชการนะจะได้กว่า 100,000 ถ้าไปทำงานเอกชนสูงกว่านี้เยอะ แล้วคุณสมเกียรติบอกว่า เขาคาดว่าที่บริษัททำอย่างนี้เนี่ยแอบอ้างชื่ออย่างนี้เนี่ย แล้วไม่ได้จ้างจริงแบบนี้เนี่ย เขาต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ก็เลยไปจ้างคนอื่น ที่ถูกกว่า นี่ มันทำกันแบบนี้ได้ยังไง ส่วน ที่ว่ามีการลดความหนาของลิฟต์ มาจากไหนข่าวนี้ มาจากคนนี้ครับ คุณอมรพิมานมาศ เขาเป็นใครครับเขาเป็นนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้าง แห่งประเทศไทย เขาบอกว่าขณะนี้ ได้ทราบจุดตั้งต้นแล้วคือปล่องลิฟต์ด้านหลังอาคารที่ถล่มลงมาก่อนเนี่ย จากนั้นโครงสร้างทั้งหมดก็ยุบตัวลงมา จะมีการตรวจสอบรายละเอียด ประเด็นการอนุมัติให้แก้ไขแบบปล่องลิฟต์ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง การควบคุมการก่อสร้าง รวมทั้งวัสดุคอนกรีตเหล็กเสริม เพราะหากใช้คอนกรีตที่ไม่มีคุณภาพหรือกำลังอัดไม่ได้มันเป็นสาเหตุการพังทลายของปล่องลิฟต์ ปล่องลิฟต์เป็นโครงการเป็นโครงสร้างหลักของอาคารสูง เป็นตัวรับน้ำหนัก ซึ่งสตง.ชี้แจงเรื่องความหนาของปล่องลิฟต์ที่ขอแก้ไขจาก30เซนติเมตร เป็น25เซนติเมตร มันอาจกระทบการรับน้ำหนักโครงสร้างได้ แล้วคุณอมรก็บอกต่อว่า ขณะนี้เนี่ย คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงที่รัฐบาลตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่การออกแบบบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ที่ปรึกษาควบคุมงาน มาให้ข้อมูล ว่าการแก้ไขแบบ ได้รับอนุมัติถูกต้องไหม ถ้าใช้ความหนาลดลง ใช้วัสดุด้อยคุณภาพ มันเป็นสาเหตุ ที่ทำให้พังถล่มได้เหมือนกัน นี่ มันทำกันได้ยังไงครับนี่ ทำไมถึงกล้าทำ ไอตอนที่ตัดสินใจแก้แบบ ลดความหนาของปล่องลิฟต์เนี่ย คิดกันยังไง ไม่คิดบ้างเลยว่า ไอการประหยัดงบ แบบเปลี่ยนแปลงแบบนี้ มันทำให้ ส่งผลอะไรถึงตึกถล่ม มันต้องมีจิตใจเลวทรามขนาดไหนครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้ มันต้องจิตใจอำมหิตแค่ไหนครับ ถึงจะ คิดและทำแบบนี้ได้ ฉะนั้นโทษที่ได้รับ มันต้องสะสมครับ ได้รับโทษเล็กๆน้อยๆไม่ได้มันทำกันถึงขนาดนี้ ฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยการตรวจสอบการสอบสวน ต้องเข้มข้นเด็ดขาดจริงจัง การทำคดีโดย DSI ต้องเด็ดขาดจริงจัง ที่คนเข้าใจข้องใจกันมากเขาคือว่า เขากลัวว่าเวลาผ่านไปนานๆพอเรื่องมันเงียบทุกอย่างจะแผ่วเบา แล้วค่อยๆเรื่องหายไป เรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็กเรื่องหนักก็กลายเป็นเรื่องเบา ประเทศไทยเรามันเป็นอย่างนี้ เราต้องหมดยุคกฎหมายชราภาพเสียทีเถอะครับ หมดยุคการบังคับใช้กฎหมายแบบหย่อหย่อแย่แย่หย่อนยานเสียทีเถอะครับ หมดยุคให้คนทำผิดแล้วเอาเงินฟาดหัวได้เสียทีเถอะครับ ไม่งั้นคนก็ไม่กลัวกฎหมาย คนต่างชาติ พวกจีนเทาเนี่ย มันถึงเข้ามากลางในบ้านเราไง มันถึงเข้ามาเหยียบย่ำกฎหมายเราไง คนไทยก็มองตาปริบๆถ้าจำได้ตอนไอ้ตู้เห่าที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเนี่ย มันทำผิดขนาดนั้น มันยังข่มขู่ตำรวจไทยข้าราชการไทย หงอกันไปหมด ทำผิดแล้วเอาเงินฟาดหัวแลกกับการไม่ถูกลงโทษ ถึงถูกลงโทษหนักก็เป็นเบาอย่างที่ว่า นี่มันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจ ส่วนประเด็นเรื่องที่ผมขีดเส้นใต้ว่าบริษัทต่างชาติที่มาตั้งบริษัท แล้วจ้างคนไทยเป็นนอมินี ครอบงำธุรกิจไทยจนง่อยเปลี้ยเสียขาอ่อนแอกันไปหมด ยกตัวอย่างธุรกิจภาคการท่องเที่ยว ที่ภูเก็ต แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เพราะแค่ธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วไหมครับ รู้ไหมครับว่าสวนทุเรียนเนี่ย ก็เป็นธุรกิจที่คนจีนมาซื้อ เพราะมันรู้ว่า ส่งทุเรียนไปขายจีน ปีหนึ่งมหาศาล มันก็มาซื้อสวนทุเรียน แล้วก็อย่างที่ว่าจ้างคนไทยเป็นนอมินี เช้าวันนี้เนี่ยเห็นหัวข่าวนี้แล้วชื่นใจมาก ผู้ตรวจการแผ่นดินชงรัฐเร่งผุดกฎหมายสกัดนอมินี ผมชอบใจหัวข่าวโปรยของไทยรัฐ ไม่ใช่ของไทยโพสต์ครับ รีบทำก่อนสิ้นชาติผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอรัฐบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งออกกฎหมายกฎระเบียบเข้มปิดช่องว่างกฎหมายกันนอมินีทำธุรกิจผิดกฎหมายล้นเมือง นี่ ผมต่อสู้ฟาดฟันกับเรื่องนี้มานาน เพราะเห็นว่า ถ้ากฎหมายมันมีช่องโหว่ แล้วอ่อนปวกเปียกอยู่แบบนี้ อีกหน่อยธุรกิจที่ดีๆเนี่ย เป็นของต่างชาติหมด คนไทยก็นั่งตาปริบๆเงินสู้เขาไม่ได้ เส้นสายก็สู้เขาไม่ได้ แล้วมันจะเป็นยังไงครับ เรื่องเหล่านี้จะต้องเป็นยังไงครับ คนตายไปร่วม100 ศพ เพราะบริษัทนอมินี ไปเปลี่ยน กล่องความหนาของปล่องลิฟต์ อยากจาก30เป็น25เซนติเมตร มีประเทศไหนเขาทำกันแบบนี้ครับ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ที่จะต้องติดตาม เอาคนผิดเข้าคุกกันต่อครับคุณคิงครับคุณขวัญและคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ